อ้าวคนสวยทุกคนคือใน ติ๊กต่อก อ่ะมันปิดกั้นฉันมันบอกว่าไม่สามารถโปรโมทได้มันอาจจะเสี่ยวเกินไป ก็เลยไปถามเพื่อนมาถามน้ำมนต์มาน้ำมนต์บอกว่า ยังไม่เสี่ยว <laughs> แบบยังไม่แซ่บมากอย่างเงี้ยแบบหน้ายังไม่แซ่บหน้าเรายังไม่อินขนาดนั้นหน้าเรายังไม่ได้แบบออก inner ขนาดนั้นไง ชีบอกว่ายัง แล้วขนาดยังนะเนี่ยคือ TikTok ปิดกั้นฉันเลยไม่สามารถแนะนำได้ไม่สามารถขึ้นไปบนหน้า feed ของทุกคนได้อะมันบอกว่าไม่สามารถไปที่แบบ for your page ได้ FYP ใช่เพราะว่ามันดูแบบว่าแซ่บเกินอะไรอย่างงี้ แล้วคือถ้าเกิดว่าเราทำตามที่เพื่อนบอกอีกทีแบบว่าถ้าเรามีออก inner หน้ามากกว่าเนี้ย TikTok ไม่ลบ account ฉันไปเลยเหรอ เอาอย่างนี้นะ แต่ตอนนี้ผมเรียบโป้งเหน่งมากคือนั่งมอไซค์ช่ำ TikTok คิดว่าเธอเป็นเด็กน้อยโอ้ตาย22แล้วคุณนะคือสภาพฉันแบบคน22ป่ะ ดูเนน้อยเจ้าปัญญามาก มาแบบคนดีของฉันได้ไงอ๋อมาแบนคนดีชิป้ามาแบนฉันได้ไงอะเธอ น้อยมากน้อยจริงแบบไม่ค่อยได้ลง TikTok ด้วยพอลงก็ดันไม่ feed อีกถ้าไม่ค่อยลงบ่อย TikTok มันจะไม่ค่อยดัน feed ไม่แต่มันบอกว่าฉันละเมิดกฎสังคม ขอโทษสังคมได้ไหมล่ะ เขาก็เล่นกันทั่วสังคมอ่ะฉันโดนละเมิด เอาเถอะเขาเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง สวยเกินไป TikTok ไม่ผ่านโอ๊ย เหมือนม.ปลาย เหมือน12อะครับ เลยเหรอพี่ เอางี้นะอย่าสมองอาจจะใช่อายุก็22ละหายไป10 ปีเลยนะ